ตอนต้นนะครับเมื่อกี้เราเรียนเรื่องค่ากลางจบแล้วนะครับการวัดตำแหน่งจบแล้วนะครับหัวข้อสุดท้ายของเลขพื้นฐานซึ่งเลขเพิ่มเติมถือว่ายากสุดด้วยนะครับก็คือเรื่องถัดไปครับการวัดเอาจดใส่สมุดเลยครับการวัด การกระจาย การวัดการกระจายนะครับการวัดการกระจาย เดี๋ยวพี่สอนแบบเลขเพิ่มเติมนะครับมันจะมีรายละเอียดเยอะกว่าเลขพื้นฐานนะครับเลขพื้นฐานนี่จะเป็นสับเซตนะครับการวัดการกระจายปกติเวลาเรียนการวัดการกระจายครับถ้าเป็นเลขพื้นฐานเขาจะเรียนการวัดการกระจายแค่แบบเดียวแต่ถ้าเป็นเพิ่มเติมครับจะแบ่งเป็น2เรื่องใหญ่ นะครับพี่พูดไปเรื่อยๆก่อนนะครับเป็นการวัดการกระจายสมบูรณ์จดไปนะครับการวัดการกระจายสมบูรณ์แบบแรกและแบบที่2ครับซึ่งเลขพื้นฐานไม่มีเรียนครับแต่เลขเพิ่มเติมมีเรียนนะครับคือการวัดการกระจายสัมพัทธ์มีสัมบูรณ์กับสัมพัทธ์เลขพื้นฐานเรียนแต่สัมบูรณ์เลขเพิ่มเติมเรียนทั้งสัมบูรณ์และสัมพัทธ์นะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าพี่พูดยาวๆครับเราจะมีการวัดการกระจายสัมบูรณ์แล้วก็การวัดการกระจายสัมพัทธ์นะครับมี2แบบนะครับ เรียบร้อยถ้าพูดว่าการวัดการกระจายเฉยๆสมัยพี่เรียนครับอาจารย์โยนสูตรมาเพลินมากเลยเคยเรียนไหมพิสัยส่วนเบี่ยงเบนนู่นนี่นั่นแทนสูตรกระจุยกระจายแทนเสร็จจบทั้งเรื่องกลับมาถามตัวเองกูทำอะไรอยู่ น้องครับเรียนจนจบแว็บแรกพี่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเรียนไปทำไมอะไรคือกระจายจริงๆแล้วตัวอย่าง make sense เงยหน้าน้องครับตัวอย่างแสนคลาสสิกพี่เลยครับเด็กม .5/1 เด็กม 5/2 สมมูลครับเด็กม 5/1 ห้องทับ1มีเด็กเยอะมากทางห้องมีเด็ก3คน ไปสอบคะแนนเต็มร้อยคนแรกได้49คนที่2ได้50และคนที่3ได้51ในขณะที่ม 5/2 ก็มีเด็ก3คนคนแรกได้1คะแนนคนที่2ได้50และคนสุดท้ายได้99มึงรักกันมาก ข้อสอบเข้ามหาลัยเคยถามว่า2ห้องนี้ห้องไหนเก่งกว่ากัน เชื่อไหมถ้าให้มึงคำนวณนะคำนวณได้ถามใครเก่งกว่ากันบางคนก็แล้วแต่ ทับ1กับทับ2ห้องไหนเก่งกว่ากันจอยจอยฟังเวลาเจอคำถามว่าเก่งกว่ากันน้องก็ต้องดูคะแนนใช่ไหมใครคะแนนเยอะกว่าก็เก่งกว่าแต่รู้สึกข้อนี้ครับแปลกๆคนแรกคะแนนน้อยสุดทับ1เก่งกว่าคนที่2เก่งเท่ากันและคนที่3ครับทับ2เก่งกว่าใช่ไหมดังนั้นเนี่ยครับคือเหตุผลว่าทำไมน้องต้องเรียนค่ากลางครับค่ากลางคือตัวแทนของข้อมูลน้องครับถ้าน้องหาค่ากลางแล้วไม่ต้องห่วงครับตัวเลขพี่ไม่ได้เพิ่งตั้งเมื่อกี้ครับพี่ใช้ตัวเลขนี้มา20 ปีแล้วครับค่ากลางน้องครับบางคนหา x bar น้องครับ5/1 x bar เท่าไหร่ 50 5/2 x bar เท่าไหร่ก็50 x bar เป็นยังไงกันเท่ากันถือว่าเก่งเท่ากันบางคนไม่หา x bar หามัธยฐาน มึงหาเลยถ้ากูตั้งเลขยังไงก็ได้นะครับมัธยฐานทับ1ก็ตอบ50ทับ2ก็ตอบ50มัธยฐานก็ยังเก่งเท่ากันบางคนไม่ยอมหาฐานนิยมเดี๋ยวกูต่อยเลยนะครับเฮ้ยอย่างนี้ฐานนิยมหาได้ไหมไม่ได้ตอบไม่มีฐานนิยมเข้าใจนะครับสังเกตไม่ว่าจะหาค่ากลางด้วย x bar ไม่ว่าจะหาค่ากลางด้วยมัธยฐาน2ห้องนี้ถือว่าเก่งเท่ากันข้อสอบเข้ามหาลัยไม่ได้หยุดแค่นี้ครับถามคำถามแรกห้องไหนเก่งกว่ากันตอบเก่งเท่ากันคำถามที่2ครับเขาถามว่าถ้าท่านเป็นอาจารย์ข้อสอบอย่างนี้เลยนะถ้าท่านเป็นอาจารย์ท่านจะเลือกสอนห้องไหนเพราะเหตุใด สอนห้อง5/1เพราะ มันกระจายน้อยโอ้โหเล่นสักเก่งเลยตอบเก่งอ่ะเห็น5/1ใช่ไหมมันกระจายน้อยเคยเจอเด็กตอบ5/2 5/1อ่ะขี้ลอก จริงจังมากอีนี่จริงจังวิเคราะห์ข้อมูลละเอียดมากเลยนะครับตอบสอน5/2 5/1นิสัยไม่ดีมันขี้ลอกนะครับนะครับพี่ว่าอันนี้จริงจังไปนิดนึงนะครับนะครับอย่างนี้ถ้าถามว่าให้น้องคำนวณการกระจายบางคนบอกพี่สูตรหนูจำไม่ได้กูตั้งเลขขนาดนี้นะครับใครเขาใช้สูตรกันอีบ้าใช่ไหม5/1กับ5/2ห้องไหนกระจายมากกว่า ก็ดูคะแนนใช่ไหมบางคนกระจายอะไรอ่ะอ๋ออันนี้กระจุก นะครับอันนี้กระจายใช่ไหมคะแนนห่างๆกันนึกภาพไปสอนเด็กห้องหนึ่งน้องครับแต่ละคนความรู้ก้ำกึ่งกึ่งใกล้กันอธิบายง่าย โหสอน5-2นี่มึงเครียดนะใช่ไหมไอ้นี่อัจฉริยะเหลือเกินสอนช้าๆแม่งก็ถามเพ่เร็วๆเร็วๆเบื่อแล้วเบื่อแล้วสอนไปเร็วๆไอ้นี่นอนนั่งน้ำลายไหลเลยเขาคุยอะไรกันนะครับ เมื่อก่อนสอนติวเตอร์ลำบากจะตายครึ่งห้องเก่งชิบหายอีกครึ่งห้องแม่งโง่ไม่รู้จะอธิบายยังไงเดี๋ยวนี้พี่สบายใจมากๆพูดอะไรก็ไม่ค่อยมีคนรู้เหี้ยอะไรเลยเมื่อก่อนสอนตรีโกณนะจะทวนสูตรตรีโกณนะไอ้เด็กกลุ่มนึงพี่ทวนทำไมเสียเวลาทำโจทย์เลยผมอยากจะทำ พอจะทำโจทย์พี่ตรีโกณมีสูตรอะไรบ้างเหรอกูลำบากมากเลยเห็นไหมเวลาพี่สอนตรีโกณรอบนี้ใช่ไหมโอ้ยสบายทุกคนเหมือนกัน เรียนจนจบอย่างน้อยๆต้องตอบได้นะคอร์ส2เท่าจำได้ไหมมีกี่สูตร โอ้โหต้องอย่างนี้ใช่ไหม ทั้งหมดที่เราเรียนได้แค่นี้แหละนะครับนะ ไอ้สาเดี๋ยวต่อยแบกเลยนะครับ เข้าใจแล้วนะคราวนี้เจออย่างเงี้ยเลขมันชัดดูปุ๊บก็รู้ว่าใครกระจายมากกว่าใช่ไหมแต่ข้อมูลตัวจริงๆมันจะปัญญาอ่อนอย่างนี้ไหมไม่ดังนั้นครับเราจึงต้องมาเรียนการวัดการกระจายนะครับแล้วก็คำนวณเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับคราวนี้ การวัดการกระจายมี 2 แบบคือสัมพัทธ์กับสัมบูรณ์นะครับเอาแบบสัมพัทธ์ก่อนชัดเจนสัมพัทธ์ฝรั่งเรียกว่า relative นะครับคนไทยแปลว่าสัมพัทธ์จริงๆภาษาไทยแปลตรงๆแปลว่าเปรียบเทียบดังนั้นการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ครับเป็นการวัดการกระจายเพื่อเปรียบเทียบข้อมูลครับเปรียบเทียบว่าข้อมูลชุดไหนกระจายเยอะข้อมูลชุดไหนกระจายน้อยดังนั้นถ้าน้องจะเปรียบเทียบว่าใครกระจายเยอะใครกระจายน้อยต้องใช้การวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์เข้าใจนะครับต้องสัมพัทธ์นะ ถึงจะเปรียบเทียบได้ ส่วนการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์ย้ำรอบที่1ห้ามเปรียบเทียบนะจ๊ะข้อสอบชอบหลอกตรงนี้มากครับเด็กก็โดนหลอกเลยนะครับ การวัดการกระจายสมบูรณ์ที่น้องเรียนมาครับในเลขพื้นฐานห้ามเปรียบเทียบเราเรียนการวัดการกระจายสมบูรณ์เพื่อไปทำประโยชน์อย่างอื่นเช่นเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆครับไปหาค่า z ไปหาค่ามาตรฐานอย่างนู่นนี่นั่นนะครับไปหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งอันประโยชน์ของมันดังนั้นสมบูรณ์เน้นครับน้องห้ามเปรียบเทียบการกระจายนะนะครับเดี๋ยวใครเปรียบเทียบนี่ผิดเลยเพราะการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์นะครับต่อให้คิดเลขได้เยอะอาจจะกระจายน้อยกว่าก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยยกตัวอย่างนะเอาแค่นี้ก่อนสัมพัทธ์เปรียบเทียบได้สมบูรณ์ห้ามเปรียบเทียบนะครับ ดังนั้นครับเราจึงมาเริ่มต้นที่การวัดการกระจายสมบูรณ์ โรงเรียนบางโรงสอน4สูตรโรงเรียนรังโรงสอน5สูตรนะครับจะ4จะ5เหมือนกันนะครับตัวที่1จดไปเลยนะครับการวัดการกระจายสมบูรณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวสมบูรณ์นี่ยากสัมพัทธ์จะง่ายสัมพัทธ์นี่โอ้โหเหมือนแจกคะแนนสมบูรณ์นี่ลูกเล่นเยอะมากและพี่บอกเลยว่าข้อสอบสถิติที่ยากๆทั้งหมดอยู่ในการวัดการกระจายสมบูรณ์ถ้าวันนี้เรียนผ่านแล้วจบคราวหน้าง่ายคราวสุดท้ายง่ายเป็นขี้แทบจะเหมือนโยนคะแนนให้น้องเลยนะครับส่วนน้องจะหลบหรือเปล่าเรื่องของน้องละอุตส่าห์ใส่พานแทบจะประเคนเอาคะแนนไปบางคนปัดทิ้งชิยิง ไอสัตว์เตะปากแตกแต่บรรดาทุกเรื่องเลยอ่ะพี่บอกนะครับถ้าเป็นสถิติไอเนี้ยยากสุดแล้วใช่ไหมถ้าถามใจน้องนะเมื่อกี้พี่สอนเนี่ยนะค่ากลางใช่ไหมค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานฐานนิยมควอไทล์เดไซน์เปอร์เซนไทล์การวัดตำแหน่งเอาแค่2เรื่องพอค่ากลางกับตำแหน่งถามจากใจน้องเลยอะไรยากกว่า จำอะไรไม่ได้เลยนะครับจำอะไรไม่ได้เลยนะครับโอเคงั้นผ่านไปนะครับการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์ตัวที่1ครับฝรั่งใช้คำว่า range คนไทยแปลว่าพิสัย ไอ้ range ที่เป็นโดเมนกับ range ตัวเดียวกันเลยครับสะกดเหมือนกันเลย range แปลว่าขอบเขต สูตรที่1เป็นสูตรขอบเขตก็ไม่เท่ใช่ไหมก็ตั้งชื่อพิสัย นะครับนิสัยสันดานนะครับ พิสัยต้องเคยเรียนมาแหละใช่ไหม x อะไรนะ x max x max อะไรอีกลบ x min x max ก็คะแนนมากสุดลบคะแนนน้อยสุดใช่ไหมครับจริงๆก็คือ range ใช่ไหม มากสุดน้อยสุดของค่า y x max ลบ x min ครับx max ลบ x min เคยสอนอยู่ปีหนึ่งถามพี่ใสเท่าไหร่เด็กตอบอย่างดังเลยครับ x min ตอนนั้นวูล์ฟเวอรีนกำลังเข้านะครับ X-Men นะครับอยากจะฆ่าแม่งเหลือเกินนะครับเรียบร้อยสั้นๆใครบอกสูตรนี้ยากกูต่อยหน้าแหกน้องครับใช่ไหมพิสัยตอบให้น่ารักเจ๊เงยหน้า5/1พี่รออยู่พิสัยตอบ ก็ x max ลบ x min ใช่ไหมโอ้โหมันไม่ต้องคำนวณก็ได้ใช่ไหม51ไปลบ49ตอบ2และ5/2ตอบด้วยความรวดเร็วพิสัยตอบ90เท่าไหร่นะ98เห็นใช่ไหมว่า5/2นี่พิสัยมันเยอะใช่ไหม98นี่แค่2นี่แคบหน่อยใช่ไหมครับอันนี้98น้องครับพี่เอาแปลลบกระดานลบครับสมมุติพี่ไม่ให้น้องดูข้อมูลข้อมูลไม่เห็นอยู่ดีๆอาจารย์เดินมายื่นพิสัยให้เราเธอพิสัยเป็น2อีกห้องหนึ่งเธอพิสัย98ข้อมูลไม่รู้รู้แต่พิสัยตอบทันที5/1 5/2ห้องไหนกระจายมากกว่ากัน5/2นะครับขอบคุณมากน้องครับนะครับที่ปฏิบัติตามเลยใช่ไหมครับฟังกูนะจืดจืดจืดย้ำไปเถอะ10รอบจืดจืดจืดย้ำไปเถอะ100รอบจืดจืดจืดสั่งไปเถอะ1,000รอบไม่มีผลกับเด็กไทยครับ พูดไป2ไพเบี้ย ไอสัตว์เอ๋ยน้องครับ นี่กูบอกว่าการวัดการกระจายสัมพัทธ์ห้ามเปรียบเทียบต่อไปนี้ระวังข้อสอบหลอกมันบอกพิสัย98กับพิสัย2แล้วบอกพิสัย98กระจายเยอะกว่าข้อความนี้เป็นเท็จเข้าใจไหมพิสัย98อาจจะกระจายเยอะกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเรียนสัมพัทธ์ทีหลังนะแล้วเดี๋ยวตอนเรียนสัมพัทธ์พี่จะชี้ให้ดูเลยครับบางข้อมูลพิสัยน้อยครับแต่กระจายเยอะกว่าก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าโดนหลอกแม่สอนกี่ห้องโดนหลอกทุกห้องแล้วครับ สันดานอะไรเยอะกว่าทับเซิง พูดไปเถอะสิริพูดจึงคอจะแตกมันไม่มีผลครับเพราะ กะโหลกมันหนา ยิงเข้าไปไม่เคยทะลุอะเนาะครับมันมีบาเรียแข็งแกร่งนะครับ ถามว่าการวัดการกระจายสมบูรณ์วิธีที่1ใช้พิสัยน้องจะพบว่า x max ลบ x min โอ้โหใช่ไหมคิดดูนะคนทั้งห้องสอบเสร็จน้องนึกภาพนะแต่ละคนได้1 1 1 1 1 1 1 1 สมมตินะครับทั้งห้องเลยเต็มร้อยได้1หมดเลยอย่างเงี้ยกระจายมากหรือกระจายน้อย กระจายน้อยแต่หาใช่ไหมอีกคนนึงแบ่งได้เต็มร้อยไอ้สัตว์เห็นไหมถ้าถามข้อมูลชุดนี้กระจายมากหรือกระจายน้อยพี่กล้าบอกเลยครับส่วนใหญ่ก็เกาะกลุ่มกันอย่างรักใคร่ใช่ไหมโง่กันเป็นกลุ่มๆแปลว่าข้อมูลชุดนี้มีไอ้โรคจิตอยู่คนเดียวเห็นไอ้โรคจิตใช่ไหม หมายถึงอันนี้นะบางคนเห็นแล้วก็มองหน้ากูเห็นอยู่เห็นอยู่น้องครับน้องอย่ามาตลกกับพี่ครับเดี๋ยวขากระตุกนะครับเดี๋ยวขากระตุกนะครับอย่างเงี้ยเรียกข้อมูลนะมันเกาะกลุ่มกันจะตายชักแต่ถ้าใครเผลอไปใช้พิสัยเจ๊งบงเลยใช่ไหมเพราะพิสัยมันสนใจแค่ x max กับ x min คนที่เหลือไม่สนใจเลยพอน้องใช้ x max ลบ x min กลายเป็นโอ้โหแม่งห่างก็ต้องเยอะใช่ไหมครับดังนั้นนักคณิตศาสตร์จึงแก้ปัญหาข้อมูลกระโดด นักคณิตศาสตร์แก้ปัญหาข้อมูลกระโดดโดยใช้ตัวที่ 2 ครับเห็นไหมมันมีการแก้ปัญหาของมันมาเรื่อยๆนะครับพิสัยเป็นการวัดการกระจายที่หยาบนะครับหยาบคือไม่ละเอียดนะครับก็คือแค่เอา x max กับ x min ใช่ไหมถ้ามีข้อมูลกระโดดเจงบงครับข้อมูลกระโดดใช้เบอร์ 2 ครับส่วนเบี่ยงเบนเอาละครับบางคนใส่ทันทีเลยส่วนเบี่ยงเบน ทางเพศนะครับนะครับ จำได้ไหมส่วนเบี่ยงเบนอะไรอันที่2 ควอไทส่วนเบี่ยงเบนควอไท ส่วนเบี่ยงเบนควอไทเราใช้สัญลักษณ์อะไร ฝรั่งใช้คำว่า quartile deviation deviation แปลว่าเบี่ยงเบนนะครับQD ครับ quartile deviation โชเดโชเดโชเดอันนี้คือมิน น้องครับพี่ว่าวันนี้กลับไปมึงต้องละเมอเจอรูปนี้เราว่ากูว่านะครับน้องครับแบ่งครึ่งแบ่งเป็น4ส่วน ตรงนี้ Q 1ตรงนี้ Q 3ฟังถ้าน้องหาพิสัยน้องจะเอา x max เห็นมือพี่ใช่ไหมไปลบกับ x min แปลว่าพิสัยจะเป็น x max ลบ x min ข้อเสียของพิสัยคือถ้ามีข้อมูลกระโดดเช่น1 1 1 1 1 1 1 100ใช่ไหมกระโดดตัวเดียวอะครับไอตัวเดียวที่มันกระโดดครับทำให้ข้อมูล1ตั้งเยอะเสียหายเลยนะครับถูกไหมเพราะมันห่างดังนั้นเวลาเจอ QD นักคณิตศาสตร์จึงเสนอว่าข้อมูลที่กระโดดใช่ไหมมึงมากโอเวอร์นะหรือบางข้อมูลมันน้อยโอเวอร์ใช่ไหมครับใช้กรรไกรวิเศษน้องครับตัดมันทิ้งเลยมึงเยอะใช่ไหมตัดมึงทิ้งโยนทิ้งตัดตัวนี้ทิ้งโยนทิ้งเคยดูเวลาเขาแข่งเลยนะยิมนาสติกไหมเวลาให้กรรมการให้คะแนนอ่ะเขาจะตัดคนที่ให้คะแนนเยอะเวอร์ทิ้ง กับน้อยเวอร์ทิ้งแล้วเอาคะแนนของกรรมการที่เหลือมาเฉลี่ย น้องมีทีวีไหมครับ นะครับเพราะสมมตินะคะแนนเนาะสมมติกรรมการ4คนใช่ไหมแล้วพี่ เล่นอะไรนะยิมนาสติก ขอกูหักเรียบร้อยนะครับใช่ไหมสมมติ3คนนี้เป็นกรรมการปกตินี่สมการที่พี่ซื้อมาใช่ไหมอันนี้ก็ให้คะแนนสมมตินะครับ5คะแนน5คะแนน5คะแนนอันนี้ให้10โอ้ยตายแล้วพอเฉลี่ยปุ๊บพี่ก็เหมือนเก่งเลยใช่ไหมครับซึ่งจริงแล้วแม่งกรรมการคนนี้แม่งกูโกงมาชัดๆถูกป่ะแต่ถ้าเราตัดคะแนนคนที่ให้เยอะเวอร์ทิ้งไป1คนจากคะแนนคนที่น้อยเวอร์ทิ้งไป1คนใช่ไหมแล้วก็คิดที่เหลือใช่ป่ะมันก็จะดูยุติธรรมขึ้นโจเว้นมึงจะซื้อกรรมการครบทุกคนเลย ถ้าซื้อกรรมการครบทุกคนก็ไม่ต้องแข่งกับแบงค์แล้วนะครับนะครับเข้าใจนะแปลว่าโดยปกติน้องครับเราอยากจะได้พิสัยเอา x max ไปลบ x min อยากจะได้ส่วนเบนควอไทครับเราตัดใครได้คะแนนเวอร์ตัดทิ้ง 25% ใครได้คะแนนน้อยๆเวอร์ตัดทิ้ง 25% เราจึงไม่เอา x max ไปลบ x min ครับเอาแค่ควอไทที่ 3 บางประเทศใช้ Q3 ลบ Q1 จบบางประเทศใช้ Q3 ลบ Q1 จบแต่ประเทศไทยเลือก Q3 ลบ Q1 ครับแล้วส่วน 2 มันมี 2 แบบ QD มี 2 แบบครับของไทยนี่เลือกแบบส่วน 2 เมื่อก่อนเคยพูดเล่นๆนะครับอยากรู้แม่ว่าทำไมเราไปหาดูสิก็พูดแค่นี้นะครับ มีเด็กไปทำรายงานมาเลยนะครับปริ้นมาเป็นกระดาษเลยนะครับเป็นปึกให้พี่เลย ครับไปทำอะไรก็ดูใน Google ก็มีครับว่าทำไม ก็พิมพ์มาโอ้โหอธิบายเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเหมือนก็ส่งรายงานคุณครูนะครับดีไม่ขีดหน้าปกด้วยเอกสารประกอบการเรียนวิชานะครับคอร์สม.6 นะครับอาจารย์สิริ นะครับ น่ารักเนาะนะครับและเด็กพวกนี้นะครับเนี่ยพูดไปเล่นๆเนี่ยมีคนทำอ่ะทุกปีแหละนะครับแล้วส่วนติดวิศวะจุฬาติดหมอจุฬาไอ้พวกนี้คือวันว่างไงนะครับมีเวลาอ่านหนังสือไม่พอไม่ทำบ้าทำบออีกนะครับไม่เหมือนเราเนาะไม่ค่อยว่างหรอก ให้อ่านหนังสือมันว่างติดนู่นติดนี่ติดนั่นติดเยอะนะครับไม่ค่อยว่างอ่ะพอถามหนังเรื่องใหม่เข้ามาดูหรือยังโอ้ดูหมดแล้วพี่ นะครับเพลงใหม่ฟังแล้วพี่นะครับแต่เวลาทำโจทย์ไม่ว่างไม่ว่างไม่ค่อยมีเวลาเนาะ สันดาน เบอร์1ใช้พิสัยเบอร์2ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ข้อดีของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์คือถ้ามีข้อมูลกระโดดเราตัดทิ้งแต่ก็ยังมีข้อเสียครับข้อเสียก็คือเราใช้เฉพาะแค่ Q3 กับ Q1 จริงไหมน้องครับถามหน่อยข้อมูลตรงกลางมีเป็นร้อยร้อยพันพันตัวใช่ไหมไม่ใช้น้องครับตัดทิ้งหมดเลยถ้าตัดทิ้งหมดเลยแสดงว่าตัวที่เหลือไม่ได้ใช้ก็คิดดูนะเกิดข้อมูลชุดหนึ่งตรงกลางเนี่ยข้อมูลตรงกลางนะครับมันเกาะกลุ่มกันกับอีกข้อมูลชุดหนึ่งตรงกลางมันกระจายตัวกันใช่ไหมสมมตินะครับข้อมูลชุดหนึ่งเป็น1 1 1 1อีกข้อมูลชุดหนึ่งเป็น1 5 7 8 1 5อะไรอย่างนี้นึกออกไหมแสดงว่าตรงกลางมันไม่ได้คิดมันก็ไม่ดี ค่าการกระจายตัวแรกที่เราจะเรียนครับแล้วคิดข้อมูลครบทุกตัวไม่มีการตัดทิ้งเลยคือเบอร์3ครับส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยเป็นค่ากลางตัวแรกที่คิด ข้อมูลครบทุกตัวเลยนะครับไม่มีการตัดทิ้งครับควอไทล์ที่1ก็ตัดทิ้งควอไทล์ที่3ก็ตัดทิ้งใช่ไหมควอไทล์1ลบควอไทล์3อ่ะเอาแค่2ตัวเองแปลว่าน้องในห้องนี้ครับนั่งเป็นร้อยเอาแค่อีกคนควอไทล์ที่1คนเดียวเอาคนควอไทล์3คนเดียวแค่2คนใช่ไหมครับแล้วคนที่เหลือช่างแม่งตัดทิ้งมันก็ไม่ยุติธรรมดังนั้นตัวที่ยุติธรรมสุดครับเรียกว่าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยครับฝรั่งส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับเรียกว่า mean deviation MD ครับ มีที่ว่าค่าเฉลี่ยครับ MEAN mean deviation ต้องใส่ภาษาฝรั่งไหม ใส่ฝรั่งหน่อยนะครับหน้าตาบังเอิญพี่ก็ค่อนข้างเหมือนฝรั่งอยู่แล้ว นะครับมีก็ mean ค่าเฉลี่ยนะครับนะครับ MD ครับ MD mean deviation เท่ากับ ชอบเรียนสูตรหรือไม่เอาสูตร ไม่ต้องจำสูตรก็ได้นะเอาจริงๆนะครับพี่ไม่เคยจำสูตรเลย ยกเว้นเวลาจะมาคุยกับน้องบางทีก็พูดสูตรนิดนึงเผื่อเราจะได้ไปด้วยภาษาเดียวกันเด็กเรียนอย่างเข้าใจต้องไม่มีสูตรบาโลเรียนใส่สูตรมีซิกมงซิกมามีแอปสรุปและเวลาเจอข้อสอบนะครับติดแอปทีไรมาตรฐานเด็กไทยตกดังนั้นดูนะครับพี่ไม่มีสูตรอะไรเลยน้องครับพี่จะหา MD ครับเอาข้อมูลสุดประหลาดเลยดีกว่านะครับมี1มี2มี5แล้วก็มี8น้องครับ ทำเหมือนคิดเลยนะทำเหมือนคิดเลยเนาะนะครับเอาวางปากกาเงยหน้าดูนะครับเดี๋ยวพี่เสร็จ MD แล้วนะจึงดูเสร็จก็ตอบแล้ว MD ฮะ MD อ่านว่าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยแปลว่าขั้นแรกครับน้องต้องหาค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ย x bar ครับจับทุกตัวบวกกันครับแล้วหารด้วย4ไม่น่าเชื่อครับข้อนี้ x bar ตอบเท่ากับ4เงยหน้าครับแล้วดูนะครับพี่กำลังจะหาส่วนเบี่ยงเบนจากค่าเฉลี่ยเลข1เบี่ยงเบนจากค่าเฉลี่ยเท่าไหร่1เบี่ยงเบนจาก4เท่าไหร่3ฟังนะเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาถ้าน้องจินตนาการพี่มี1มี2มี5มี8ตรงกลางเลข4ใช่ไหมเลข1แกว่งห่างจากเลข4ไปเท่าไหร่3ตามทันไหมเลข2แกว่งห่างจากเลข4เท่าไหร่2เลข5แกว่งห่างจากเลข4เท่าไหร่1เลข8ห่างจาก4เท่าไหร่ก็4ใช่ไหมเราเรียกว่าส่วนเบี่ยงเบนน้องครับเพื่อความสวยงามครับพี่เขียนย่อเลยครับสบบเรียกว่าส่วนเบี่ยงเบนน้องครับอย่าอ่านสบทุเลศนะครับ ขออีกรอบหนึ่งเลยนะ1เบี่ยงเบนจาก4เท่ากับ3 2เบี่ยงเบนจาก4เท่ากับ5เบี่ยงเบนจาก4เท่ากับและเปียดเบี่ยงเบนจาก4เท่ากับ4ใช่ไหมฟังข้อนี้พี่ต้องการส่วนเบี่ยงเบนอะไรนะเฉลี่ยแกก็เอาทุกตัวคือเบี่ยงเบนใช่ปะเอามาเฉลี่ยก็บวกกันหมดเลยหารแม่4เอา3ครับบวก2ครับบวก1ครับบวก4ส่วนด้วย4บางคนขั้นเทศเลยอนุกรมมาใช้สูตรซิกมา n เลยใช่ไหมครับ บวกธรรมดาเถอะนะครับน้องมันไม่เยอะนะครับตกลงข้างบนบวกกันได้ <coughs> ค่อยๆบวกนะครับค่อยๆบวกเลขยากมากเลยนะครับ1 2 3 4บวกกันได้10ส่วนด้วย4 10ส่วน4เท่ากับ จบครับได้ MD เท่ากับ 2.5 ในสูตร เดี๋ยวจบบทไม่มีสูตรนะครับ ใครเรียนสูตรแม่งโง่ควายดักดาน ชั้นต่ำปัญญาอ่อน ครบเลยนะครับพอลิเฟอร่าซิเลนเตอราตา อีฟองน้ำอีไฮดราอีแมงกะพรุน เข้าใจความหมายนะ แล้วเห็นใช่ไหมว่าทำไมก็ถึงเรียกว่าการกระจาย1กระจายจาก4เยอะๆนี่2ไม่ค่อยห่างจาก4เท่าไหร่โอ้5กับ4ใกล้กันเลยได้1 8กับ4ใช่ไหม แล้วจริงๆแล้วบรรทัดที่น้องเห็นพี่พูดตั้งแต่คราวก่อนด้วยใช่ไหม ซิกมา absolute x ลบมีค่าน้อยสุดก็ตอบมือ แบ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  แบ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 ก็เลยเฮ้ย ตอนนี้บางคนเปิดเสียงเป็นซับภาษาแอฟริกาใต้นะครับฮัมเฟอร์แคร์เฟรโครฮัมเรงจำเปรเขาไปเกย สครูปสครูปไฟว้าว อะไรเดี๋ยวจะสอนสัญลักษณ์หน่อยเดี๋ยวไปคุยกับเพื่อนที่โรงเรียนไม่รู้เรื่องอาจารย์ถามเธอหาส่วนเบเบนเฉลี่ยให้ครูหน่อยแม่งหาสบบ งงกันทั้งโรงเรียนแล้วคะเนี่ยนะครับไม่รู้เรื่องเข้าใจเนาะว่าทำไมก็ถึงเรียกว่าการกระจายเห็นใช่ไหมก็ค่าตรงกลางแกได้เท่าไหร่4ที่เหลือก็กระจายใช่ไหมห่างจาก4ไปเท่าไหร่ใช่ไหมถ้าห่างจาก4เยอะๆก็แปลว่ามันก็กระจายเยอะห่างจาก4เยอะๆก็กระจายเยอะใช่ไหมห่างจาก4น้อยก็กระจายนิดเดียวนะครับถ้ามันเกาะกลุ่มกันเนาะถ้าน้องนึกภาพตามนะสมมติข้อมูลพี่จ้ามากเป็น1 1 1 1โอ้โหน้องเอ๋ย1 1 1 1 x bar เท่าไหร่ น้องคำนวณอยู่แล้วครับข้อมูล1 1 1 1ถาม x bar เท่าไหร่อึ้ง x bar 8นะไอ้สัตว์ ข้อมูลมึงหนึ่งมึงได้เกรดที่โรงเรียน1 1โอ้โหพี่ครับจะสะท้อนใจอ่ะสมมติเกรดที่เรียนเกรด4 4 4 4รู้สึกดีขึ้นนะx bar เท่าไหร่เกรดเฉลี่ย4เบี่ยงเบนโอ้โห4เบี่ยงเบนจาก4เบี่ยงไหมไม่เบี่ยงแล้วครับแม่งออกมาก็เป็น0 0 0 0ใช่ไหม MD ตอบเท่าไหร่ก็0ก็จบเข้าใจนะครับคราวนี้เดี๋ยวไปคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องคุยกับพี่เนี่ยรู้เรื่องอยู่แล้วนะครับนะครับพี่เป็นคนเข้าใจเลยง่ายอีสบบนะครับสังเกตว่าอีส่วนเบี่ยงเบนเกิดจากเราเอา x เมื่อกี้ x เห็นไหมเอา x เอา x กับ x bar ทำอะไรกัน ลบกันใช่ไหมแต่สังเกตนะเรามาหาว่ามันเบี่ยงเบนเท่าไหร่เราจะตอบด้วยเลขบวกหมดเลยเห็นใช่ไหมน้องครับบางคนเจอครับว่าเบี่ยงเบนความหมายของมันก็คือเอา x ครับไปลบกับใครนะ x bar แต่บางที x มันเยอะ x bar มันน้อย8ลบ4ก็เลยได้4แต่บางที x มันน้อย x bar มันเยอะ1ไปลบ4มาได้ลบ3แต่เราไม่ได้ตอบลบ3เห็นใช่ไหมเราตอบเลขอะไร3เราตอบแต่เลขที่เป็นค่าบวกเวลาเราตอบที่เป็นเลขค่าบวกเพื่อสัญลักษณ์สุดเท่นะครับมันคือ x ลบ x bar แล้วก็ ใส่ absolute ครับเงยหน้าต่อไปนี้เพื่อนเราอ่านว่า absolute x ลบ x bar เราอ่านว่าส่วนเบี่ยงเบนเห็นใช่ไหม มันคือค่าเบี่ยงเบนค่า x แต่ละค่าเบี่ยงเบนไปจากค่ากลางเท่าไหร่ แล้วฟังน้องครับสีแดง คือค่าเบี่ยงเบนเงยหน้าสีแดง absolute x ลบ x bar คือค่าเบี่ยงเบน absolute x ลบ x bar คือค่าเบี่ยงเบนพี่อยากได้ค่าเบี่ยงเบนเฉลี่ยพี่ก็ต้องเอาเบี่ยงเบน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 เอาเบี่ยงเบนทุกตัวทำอะไรกันบวกกันแล้วหาร n ใช่ไหมมันก็คือเหมือนกับ x bar นั่นแหละแต่ตอนนี้พี่ไม่ได้ซิกมา x ส่วน n พี่ไม่ได้ซิกมา x ส่วน n แต่พี่เป็นซิกมาเบี่ยงเบนส่วน n เข้าใจนะอ่ะบนกระดานจดครับเบอร์3ครับส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยใครจะท่องเป็นสูตรก็ได้ และพี่ก็รู้อยู่สูตรเดียวด้วยนะ ซิกมา absolute x ลบ x bar ส่วน n เวลาเจอข้อสอบตัวจริง เราไม่ใช้สูตรนะครับพี่จะหาสบบเข้าใจนะ ก็ตอบแล้วนะครับเหมือนกัน เอาละถามว่าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยดีที่สุดหรือยัง เอาจริงๆนะครับถ้าเป็นโลกยุคปัจจุบันดีที่สุดแล้ว ถ้าเป็นโลกยุคอดีต10กว่าปี20ปีที่แล้วไม่ดี พอ20ปีที่แล้วคอมพิวเตอร์ราคามันแพงปัจจุบันนะคอมพิวเตอร์โอเคแล้ว ถามว่าเกี่ยวอะไรกับคอมพิวเตอร์ นึกภาพนะครับถ้าน้องมีข้อมูลแค่4ตัวน้องหา MD ไม่ยากหรอกใช่ปะ ถ้าน้องมีข้อมูลเหมือนกับเด็กไทยเบเอ็นทานปีหนึ่ง 2-3 แสนคน คนสัก200,000น้องรู้ไหมครับว่าการเขียนระบบอ้วกแตกเลย เพราะน้องต้องเอาคะแนนของคนทีละคนเขียนเรียงกันน่ะนึกออกไหมแล้วเองต้องไปหา x bar แล้วเอามาลบกันทีละตัวแล้วเก็บไว้ลบกัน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 นึกออกไหมมันจะยาวมากน้องครับข้อเสียของ absolute คือข้อเสียของ absolute คือซิกมากระจายเข้ามาข้างในไม่ได้ใช่ปะไม่มีกฎกระจายซิกมานะครับแปลว่าวิธีเดียวที่หา MD ได้คือน้องต้องไล่หาทีละตัวต้องลบกันทีละคู่ลบกันทีละคู่ลบกันทีละคู่นานไตชักแต่เดี๋ยวนี้มีคอมพิวเตอร์น้องคีย์ข้อมูลเข้าไปในคอมพิวเตอร์ enter ทีเดียวตึ้มคอมแม่งก็ลบกันทีละตัวนึกออกไหมแต่มันลบเร็วมากเลยนะครับนึกออกปะดังนั้นในอดีตครับไม่มีคอมให้ใช้พอไม่มีคอมให้ใช้ข้อเสียของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยคือเรากระจายซิกมาเข้ามาไม่ได้เขาก็เลยสร้างตัวสุดท้ายครับตัวที่4มาแล้วครับน้อง การกระจายที่ข้อสอบ